สวัสดีครับผมวันนี้เรามีโต๊ะมาเปรียบเทียบกัน 2 ตัวนี้ครับผมระหว่าง Mantle กับโต๊ะ แอปใดจากแอปหนึ่งนั่นเองครับผม เราจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างให้ดูผมว่ามีอะไรบ้างผมเริ่มกันที่ข้อขาตรงนี้เลยนี่ครับผมตัวกันลื่นตัวยางข้างล่างนะ Mantle จะให้มาค่อนข้างตัวใหญ่เพราะว่าจากการลื่นได้ค่อนข้างดีครับผมตัวนี้จะมีติดที่ปลายเหล็กมานิดหน่อยนะผมจะทำให้เลื่อนง่ายนะโดนนิดหน่อยก็เลื่อนแล้ว ขึ้นมาแล้วผมเป็นขาเหล็กโต๊ะ Mantle เนี่ยจะเป็นขาเหล็กที่ค่อนข้างใหญ่และแข็งแรงนะค่อนข้างใหญ่และแข็งแรงเลยเปรียบเทียบกับตัวนึงผมเป็นแบบว่าเหล็กบางๆครับผมเหล็กบางๆเล็กๆนิดหน่อยนะผมนี่นะผมยกเบาๆง่ายๆนะผมประมาณนี้ครับผมและต่อมาผมเป็นวัสดุ
Okay.
top บนนะผมตัว Mantle เนี่ยเป็น top ด้วยคาร์บอน Kevlar ครับผมกันรอยขีดข่วนกันน้ำนะผมไม้เนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะผมแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยเทียบกับอีกตัวนะผมน่าจะเป็นไม้อัดปกตินะผมบางๆนิดนึงนะน่าจะไม่กันอะไรมากมาย
Okay.
และที่สำคัญนะผมแกนนะผมของโต๊ะ Mantle ตัวนี้จะสังเกตได้นะผมอ่ะนี่ออกแรงกดแล้วนะ
Okay.
กดไม่ลงนะเพื่อนนะออกแรงกดอ่ะยืนกดด้วยเพื่อน กดไม่ลงนะผมถ้าเกิดเป็นตัวนี้เนี่ย นะผม มันจะค่อนข้างยุบยวบนิดนึงนะเพราะว่า โต๊ะ Mantle เนี่ยผมจะมีแกนเหล็กด้านล่างนะผม2แกนหน้ากับ
Okay.
หลังนะผมหน้ากับหลังจะเป็น2แกนเหล็กหนาๆผมส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นแกนตรงกลางตัวเดียวนะแกนตรงกลางแบบบางๆเล็กๆตัวเดียวทำให้ รับน้ำหนักได้ค่อนข้างน้อยนะตัวนี้น่าจะประมาณ 5-7 โลได้ประมาณนี้นะที่รับน้ำหนักส่วน Mantle นะผม20 โล 30 โล 50 โลเนี่ย วางได้เลยสบายๆผมเพื่อนๆนี่แบบนี้นะผมและที่สำคัญผมโต๊ะ Mantle นะผมให้ที่รองแก้แบบนี้ผมแล้วก็ที่แขวนหูฟังมาให้ด้วยผมสำหรับชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะผมเพื่อนๆอ่ะคร่าวๆนะผมโต๊ะที่ มีรูปร่างคล้ายกัน 80-90% และราคาใกล้เคียงกันข้อแตกต่างมีประมาณนี้ให้เพื่อนเลือกดูเอาผมแล้วเจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ